มาจากสวนมะพร้าวนะครับผมเราก็มาถึงต้องเรียกว่าฐานทัพดีกว่า
ฐานทัพฮะ
ฐานทัพนะฮะบ้านมะพร้าว Coconut Museum หรือพิพิธภัณฑ์มะพร้าวนั่นเอง
ครับผม
พิพิธภัณฑ์นี้มีมานานยังฮะ
จะประมาณสัก10 กว่าปีได้แล้วครับก็คือเกิดจากการที่ผมก็สะสมของอะไรเกี่ยวกับมะพร้าวเราไปเที่ยวนู่นที่นั่นก็เก็บมาเรื่อยๆ
10 กว่าปี อ่าฮะ
สุดท้ายก็เลยเอาขึ้นมาโชว์ดีกว่า
อ่าฮะ
แล้วก็ทำไล่เรื่องราวว่าแล้วคนสมุยเราเนี่ยเราใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างจากมะพร้าวตั้งแต่รากจนถึงยอดเลยก็จะสรุปที่นี่
อันนี้ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ขึ้นมาจากของเรา
ครับผม
มาอยู่ในยุคเราแล้ว
ครับผม
เข้ามาดูแลบริหารจัดการเต็มที่เนี่ยแบบ 100% เนี่ยกี่ปีแล้ว
จริงๆผมแรกๆเนี่ยก็ parallel run เขาก็ยังทำอยู่จนประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยเขาก็แบบปล่อยละเขาก็พ่อแม่เขาก็ไปเที่ยวเขาสวนละผมก็ run
คือเมื่อก่อนนี่ก็เป็นพนักงานประจำอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะฮะ
แล้วผมก็ run เองมาประมาณ15 ปีละ
ว้าวนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไอเดียหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นมาจากทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยมีประโยชน์ใช้สอย
ครับ
generate เงินเข้ามาได้อ่ะไปดู museum กันนำนะครับคุณหมูครับ
ครับผม ด้านในเลยครับ
ครับ เข้ามาอ๋อมีลูกศรให้เดินด้วย
ครับก็ไปตามนี้เลยครับ
ไปตามนี้เลยอันนี้ผมถามหน่อยเข้ามาแล้วเจอน้องลิง คือสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของสวนนี่มีลิงเนี่ยเลี้ยงเหมือนลูก
ลิงเนี่ยคือสมาชิกในครอบครัวเหมือนลูกเหมือนที่พี่บอกแหละฮะ
อืม อือ
แล้ว ตื่นเช้าเนี่ยเราไปทำสวนด้วยกันแล้วก็บ่ายอ่ะก็คือกลับมา
อ่าฮะ
กลับบ้านด้วยกัน
อือ
วันไหนเขาก็กินอยู่อะไรหลับนอนกับลูกหลานคนหนึ่งในบ้านเลย
อ่า ครับ
ลิงที่นี่คือสมาชิกในครอบครัว
แสดงว่าสมัยก่อนนี้ทุกบ้านก็น่าจะมีลิงเป็นของตัวเอง
มีหมดฮะเรา
แล้วเข้ามาจะเห็นผลิตภัณฑ์
อย่างในตู้นี้ก็
อ่าฮะ
ตู้แรกเนี่ยจะเป็นให้ดูว่าเกี่ยวกับเรื่องของกะลา
ครับผม
คือความเชื่อของคนไทยเราเนี่ยถ้าเราเจอกะลาตาเดียวเนี่ยถ้าเป็นคนโบราณเขาจะใช้ตักข้าวสารหุงจะมีความเชื่อว่าจะมีข้าวกินไม่พร่องนะฮะ
อ่า อ่า อ่า
แม้กระทั่งเมื่อก่อนเนี่ยสมัย
มีแบบพยัญด้วยก็คือเหมือนแบบว่าก็มีความมูนิดนึง
ใช่ครับผม
มีความเชื่อ
ถ้าเป็นแบบมะพร้าวที่แบบไม่มีตาเลยก็คือแบบไม่มีตานะก็จะเป็นมหาอุดอันนั้นคือเมื่อก่อนเขาก็จะแบบท้าเลย
อือฮึ อืม เอาไปทำเครื่องราง
ถือเลยยิงยังไงก็ไม่เข้าใช่
ยิงก็ไม่เข้า
คืออย่างเราอ่ะเราใช้มะพร้าวประมาณ 2,000 ลูกต่อวันเนี่ย
อือฮึ
กะลาตาเดียวอ่ะเราเจอหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งอ่ะไม่เกิน20 ลูก
น้อยมากแล้วถ้าเกิดไม่มีตาเลย
อย่าง ไม่มีตาเลยนี่คือผมเจอแค่ลูกเดียว
ในตลอดชีวิตที่เข้ามาทำตรงนี้
ครับ ก็มีคนมาขอซื้อล้านหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ขายฮะ
สุดยอดนะนี่คือหมายถึงว่าประโยชน์ของมะพร้าวที่บอกอเนกประสงค์
ใช่ อันนี้ จาก
เรื่องเครื่องดนตรีสีซออะไรก็คือ
เราเห็นทั่วไปอยู่ละซอคือทรงของมะพร้าวเนี่ยมันจะหมายถึงเสียงที่เกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นเครื่องดนตรีไทยทางเหนือก็จะมีพิณเปี๊ยะ
อ่า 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 ครับ อืม อ่าฮะ
ภาคกลางก็มีซออู้ซอสามสายอะไรพวกนี้ครับผม
อ่าอ่าฮะ เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดเรามะพร้าวเนี่ยถ้าเกิดในยุคก่อนที่เรายังแบบขายมะพร้าวเป็นลูกอยู่มะพร้าวแกงก็ต้องเป็นมะพร้าวลูกเขียว
ครับ
แต่ถ้าเกิดมาทำน้ำมันลูกเขียวใช้ไม่ได้
อันนั้นเขาเรียกสุกเขียวคำว่าสุกเขียวคือภาษาคนทำมะพร้าวเนอะในหนึ่งลูกมันมีทั้งสีเขียวสีน้ำตาลแต่ถ้าทำน้ำมันมะพร้าวเนี่ยดีที่สุดนะ
อืม อืม อ่าฮะ อืม
ปล่อยร่วง
อืม
นั่นคือมะพร้าวที่แบบสุกจัดจริงๆเลยแต่โดยหน้างานเนี่ยเวลาเราไปรอมะพร้าวร่วงไม่ได้ไงเราก็ต้องไปสวนทุกๆ45วันแล้วก็ไปเอาเขาลงมาที
อืม อืม อืม
บางทีมันก็มีเขียวบ้างน้ำตาลบ้างปนบ้างแต่ว่าเราจะเลือกที่มันแบบแก่จัดจริงๆมาทำน้ำมัน
อืม อ่าฮะ แต่มันก็ยังจะมีที่ไม่ผ่าน QC ที่ร่วงแล้วอาจจะถูกแบบว่าศัตรูพืชแทะ
ครับ
อะไรก็แล้วแต่แต่ทรงเขาดีก็ยังสามารถนำมาทำอย่างอื่นได้
ฮะ ก็มาทำเป็นงานฝีมืออะไรพวกนี้ได้ฮะ
นี่
อย่างเงี้ยอย่างนี้เสียนของร5ฮะก็จะ
ฮะ ครับ
เป็นมะพร้าวหนึ่งลูกซึ่งก็คือ
อ่าฮะ มีพ่อแก่ซึ่งตอนแรกผมนึกว่าเป็นต้นนะไม่ใช่นี่คือมาจากลูกมะพร้าว
ฮะ มาจากลูก แล้วเนื้อมะพร้าวมันอ่อนมากลุงคนที่เขาแกะเนี่ยเขาใช้คัตเตอร์ค่อยๆกรีด
ครับ อืม
สกัดทีละช้า
แล้วแกนตรงกลางนี่คือก็ยังอยู่
ๆยังอยู่ฮะ
ข้างในที่เป็นโพรงว่าที่เป็นแบบลูกมะพร้าวที่เป็นส่วนของน้ำ
มะพร้าวลีบมันจะไม่มีข้างในมันจะมีแต่ฟองเปลือกมันฮะ
อ๋อ นี่คือ zero waste นะ
ครับ
คือใช้ได้หมดแค่ว่าเรารู้จักเอามาต่อยอดเอามาทำอะไร
ใช้ได้หมดเลย นะอย่างเงี้ยเอาพูดถึง
เออ
ตัวมะพร้าวลีบเนี่ย
ครับ
อยู่ในสวนเนี่ยก็เตะทิ้งเด็กๆผมก็เตะเป็นลูกบอล
อ่า
บางทีเราก็มาปาดหัวปาดท้ายมาใช้เป็นหมอนหนุนก็เคยทำเหมือนกัน
อ่าฮะ ครับ
แต่พอมาเป็นงานฝีมือแบบนี้อันนี้ก็เสียละ 3,000
อ่าฮะ
ก็อยู่ที่ว่าจะไปจัดการยังไงต่อ
พอเราคิดจะทำในส่วนตรงนี้ขึ้นมาต่อยอดเป็นพิพิธภัณฑ์ต่างๆขึ้นมาเพื่อให้มีการแสดง แล้วก็ของที่บางทีนักท่องเที่ยวมาเขาสามารถติดไม้ติดมือกลับบ้านไปได้กับงานที่ต้องเรียกว่าเป็นงานฝีมือแบบนี้ ต้องกลับไปหาผู้เฒ่าผู้แก่ต้องไปหาคนเก่าคนแก่ที่แบบว่ายังเป็นช่างฝีมือที่ยังมีชีวิตอยู่